สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ ดับขาดล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ดับขาดล่างดับบนนะคะแอดก็ลงดับล่างไปแล้วเนาะลงไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ดับล่างดับปักหลักอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ดับขาดล่างของเรานะคะ ทุกอันนี้จะเป็นดับบนนะคะสิบบนหน่วยบนสูตรใหม่สูตรเก่านะคะ แต่ว่าในสมุดหลักเราจะใช้แค่สูตรใหม่นะคะ เพราะว่าแอดไม่ค่อยชอบสูตรเก่านะคะ ใครชอบสูตรไหนก็จัดไปนะคะ เหลียวแต่สีเบิงกระเดาเด้อค่ะทุกคนนะคะ เราก็จะมีรวมดับนะคะ ตัวนี้เป็นคลิปรวมดับให้แล้วนะคะ มีสถิติให้ดูนะคะ ดับเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่ค่ะ เอาอยู่นะคะ เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่มาหลายงวดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ดับขาดล่างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะ เราจะให้ดูก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะมาดูหกคู่บนนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ดับบนนะคะ ดับบนทุกหลักเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ดับบนทุกหลักเนาะมาดูกันนะคะ ทุกคนเนาะค่ะนี่เนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะ ทุกคนนี่เนาะดับบนทุกหลักค่ะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนนี่นะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ นี่นะคะแอดใช้แค่นี้นะคะ ดับร้อยสูตรใหม่นะคะ ดับร้อยสิบดับสิบบนแล้วก็ดับเอ่อหน่วยบนนะคะ แล้วก็หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมดับล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งเราก็ดูไปแล้วนะคะ ดูไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูอีกนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ ดับของเรานะคะ งวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่นะคะ ดับของเราเนาะงวดประจำวันที่ค่ะ ทุกคนนะคะแป๊บหนึ่ง เอาคือเจ็บคอเถอะล่ะ นี่นะคะ ดับของเรานะคะ งวดประจำวันที่อันนี้นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ เดือนสิบสองบ่ค่ะ หนึ่งเดือนสิบสองนะคะ ทุกคนนะคะ จักสิเอาสูตรใดไว้ใส่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ดับขาดล่างค่ะทุกคนนะคะ นี่เด้อดับขาดล่างนะคะ งวดนี้ยังอยู่ที่ดับเก้านะคะ ยังอยู่ที่ดับเก้าวันนี้เป็นสตินะคะ เป็นสตินี่เนาะเปิดตัวนะคะแอดก็เขียนให้ดูนะคะเพิ่งจะลงสนามให้ดูงวดนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ได้ใช้งวดนี้นะคะ แต่ว่าแอดใช้มาหลายงวดแล้วนะคะ ลองดูค่ะแอดดูต้นทางมาประมาณ สามสี่ งวดนะคะ นี่เนาะก็นี่แหละค่ะ สองสาม งวดนี่แหละค่ะแอดก็ลองทดลองใช้ส่วนตัวมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นมันโอเคก็เลยเอามาลงนะคะ กลัวมากทุกคนนะคะ เพราะว่า แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะดับขาดอันตรายนะคะทุกคนนะคะลองพินิจพิจารณากันดูกันเด้อเพราะว่าสัญจรนะคะสัญจรแอดจะไม่ค่อยใช้ดับนะคะส่วนตัวนะคะมารวมมาดูนะคะรวมดับของเราเลยนะคะทุกคนนี่เนาะรวมในนี้ให้เลยนะคะทุกคนนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่นะคะห้าหกหกห้านะคะอ่านะคะทุกคนนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันเนาะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะทุกคนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะไม่รู้จะเอาอยู่ไหมอย่าลืมสัญจรเด้อจ้ะทุกคนนะคะเอสกลัวกลัวเอาไม่อยู่นะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะทุกคนนะคะรวมดับปักหลักนะคะรวมดับปักหลักทุกสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเอาสติให้ดูนะคะทุกคนนะคะรวมดับปักหลักทุกสูตรนะคะดับสิบล่างนะคะให้ไปที่ดับหกนะคะดับหน่วยล่างให้ไปที่ดับสี่นะคะดับขาดล่างนะคะแอดก็มาใส่ในนี้ด้วยเป็นเก้านะคะสีแมนบัวดับสิบบนนะคะแอดใช้สูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะคะดับแปดนะคะดับหน่วยบนดับศูนย์นะคะดับหลักร้อยดับสองค่ะทุกคนนะคะมาดูสถิติดับนะคะมาดูสถิติดับของเรานะคะนี่นะคะอุ้ยแอดชอบมากเลยนะคะสูตรนี้นะคะจึ้งเนาะเอาขอให้ดับอยู่อีกนะคะหกสี่นะคะขอให้ดับอยู่เด้อถ้าถ้าไม่อยู่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะทุกคนดูเป็นแนวทางนะคะเพราะว่ามันสัญจรนะคะแอดก็กลัวเช่นเดียวกันนะคะอย่าว่าแต่ เอฟ ซี อย่าเถอะแอดก็กลัวนะคะส่วนมากสัญจรแอดไม่ค่อยใช้ดับนะคะไม่ค่อยใช้ดับค่ะเพราะว่ามันอันตรายนะคะเราก็ดูดูเอานะคะถ้าชอบก็ไซส์มันโหลดค่ะวัดดวงวัดใจนะคะถ้าได้มาเม็ดเดียวเนาะทุกคนเนาะมันก็เป็นตะไปอัดเป็นตะอัดอยู่ด้วยค่ะสัญจรนี่ก็คงจะเป็นเก้าหรือเปล่านะคะแต่งวดก่อนนี่เก้าไม่มาเด้นี่นะคะหกสี่นะคะดับสิบล่างนะคะหกนะคะดับเอ่อหน่วยล่างสี่นะคะอันนี้เป็นสถิตินะคะเอานี่นะชัดเจนนะคะทุกคนนะคะอ่ะนี่นะคะให้ดูแบบนี้เลยนะคะเอามาดูนะคะดับนะคะดับสถิตินะคะของดับไทยนะคะทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะคะทุกคนนะคะก็ถือว่าเดินดีนะคะนี่นะคะดับหลักร้อยสูตรเก่านะคะดับหลักร้อยสูตรเก่าให้ไปที่ดับหกนะคะทุกคนนะคะดับร้อยสูตรใหม่นะคะให้ไปที่ดับสองนะคะสูตรเก่าทำยังไงแอดนะคะสูตรเก่านี่ใช้ได้ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเอาแปดบวกแปดเห็นไหมคะนี่เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะมาบวกกันนะคะจะได้ดับหลักร้อยนะคะสูตรเก่างวดนี้นะคะงวดใหม่นะคะอ่างวดนี้นะคะหนึ่งบวกหกนะคะหนึ่งบวกหกนะคะหนึ่งบวกหกนี่เป็นหกนะคะเห็นบอกก็ดับหกนะคะสูตรเก่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ให้ไปที่ดับสองนะคะ มีสูตรเก่าสูตรใหม่ค่ะทุกคนนะคะอ่าลองดูเด้อค่ะ สูตรเก่านี่ใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะอ้าวแอดก็จะสอนไปเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวไอ้นี่สูตรให้เรื่อยๆนะคะ สูตรไหนมันมันมันทำง่ายนะคะแอดก็บอกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ถ้าสูตรไหนมันบวกหลายรอบหน่อยนะคะแอดก็อธิบายไม่เป็นนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะ ดับสิบบนนี่เห็นบ่สิบบนนะคะ เอาเก้าบวกแปดนะคะ ก็จะได้เจ็ดนะคะ เห็นบ่เราก็ให้เป็นดับสิบบน แต่พูดถึงนะคะ มันก็เหมือนจะดับบนอยู่เลยเนาะนี่ เอาเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะคะ อันนี้ก็หนึ่งสี่ห้าใช่ไหมคะ มันออกหนึ่งสี่ห้าเนาะสูตรเก่านะคะ ก็ได้จะได้ดับเก้านะคะหนึ่งสี่ห้าให้ดับเก้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดับเก้าจะเป็นดับเก้าบนหรือว่าดับสิบเออดับสิบบนเนาะ อันนี้ดับสิบบนนะคะ ให้ไปที่ดับเก้านะคะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ โอ้เก่าคือดับหลายเถอะเก้าไม่ค่อยมาเลยเนาะ เอานี่นะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่ดับแปดค่ะ โอ้ อันนี้ก็แปดโอ้แปดคือดับหลายเถอะค่ะ นี่นะคะ นี่ก็แปดก็สี่ก็แปดแปดแปดป๊าด ดับแปดนะคะ โอ้ ดับเลขสูงอยู่ค่ะ ทุกคนนะคะ อ่า ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกคนสตินะคะ สูตรใหม่สูตรเก่าหลักสิบบนนะคะ มาดูหน่วยบนนะคะ หน่วยบนนะคะ เอานี่หน่วยบนนะคะ ทุกคนนะคะ หน่วยบนของเรานะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ดับสามนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ดับสามสูตรใหม่ให้ไปที่ดับศูนย์นะคะ นี่ก็เอาอยู่นะคะ มีสูตรนี้สูตรใหม่ของเราหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ที่เหลือก็ผ่านฉลุยนะคะ แต่ก็ระวังค่ะอันตรายนะคะ ส่วนมากวันจันทร์ซะด้วยนะคะ ออกวันจันทร์ค่ะทุกคนนะคะ ออกวันจันทร์น่ากลัวนะคะ โอ้ยอุ้ยออกวันจันทร์บ่ทั้งลาวพัฒนาเลยเด้ ตายบ่ข่อยบาดสิได้รับได้นอนบ่ข่อย ตายแท้เอสลบสไลด์แท้ค่ะทุกคน เอาลองดูนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นคู่ดับนะคะ ให้ดูหมดแล้วเนาะดับของเรานะคะ แต้มนี่คงมีการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าแอดเอาแต่สูตรใหม่มานะคะ เพราะว่าสูตรเก่ามันมีช่วงหนึ่งที่หลุดนะคะเออดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นอภินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวนี้รวมดับของเราแล้วนะคะ เอาอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ดับน่ารักนะคะ ก็ถือว่าเอาอยู่เกือบทุกสูตรเลยนะคะงวดที่ผ่านมาเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ คู่ดับนี้ใช้ดีค่ะ คู่ดับบนคู่ดับล่างนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ ลองดูค่ะเผื่อช่วย เอฟ ซี ประหยัดงบนะคะ ได้ห้าบาทสิบบาทเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ของงวดเก่านะคะ สวัสดีจ้าสุขดีจ้าแม่แม่